มาครับกลับมากันอีกครั้งนะครับกับช่อง SukSomJai Channel นะครับคลิปนี้ Shopee Candy ด่านที่ 766 นะครับเราจะผ่านไปด้วยกันนะครับผม 67 ไอเทมเยลลี่ที่ต้องขยายพันธุ์ให้ได้กับ 12 บล็อกเด็กน้อยนะครับให้มา 24 move ทำลาย candy ที่ติดกับบล็อกทึบแล้วก็ไอ้บล็อกเด็กน้อยก่อนนะครับ
สุดยอด
จรวดมา จรวดกับระเบิดมา พร้อมเพียงประสอ้าวกดผิด จะเอาจรวดกับระเบิดมาผสมกันนะครับเมื่อกี้ ซะงั้น ไม่ผ่านแม่ตีตายแบบนี้ เจ็บใจจริง ระเบิดมาอีกลูกหนึ่งครับ
เหลือเชื่อ
ระเบิดมา บันเทิง รอบนี้ไม่พลาดนะครับ ปลาน้อยไปลูกพ่อ ทำลายบล็อกเด็กน้อย เห็นนะครับมองหาความคุ้มค่าก่อน เหลืออีก1บล็อกเด็กน้อยนะครับกับอีก16ไอเทมเยลลี่ที่ต้องขยายพันธุ์ให้จบนะครับ เอาบล็อกเด็กน้อยไปก่อน ปลาน้อยจงมา จะลวดมา ระเบิดจะไป ยังเหลืออีกหนึ่งนะครับหนึ่งอัน ถ้าเราได้ไอเทมปลาน้อยก็จบนะครับ เรียบร้อย ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ โอ้โห โหดเกินให้แค่ดาวเดียว โคตรยาก